หวัดดีจ้าเพื่อนๆจ้า ยายน้อยพามาเที่ยวบ้านเด้อค่ะ ยามมื้อแลงเย็นๆ อากาศดีๆค่ะ พามาเบิ่งกบจ้า ยายน้อยเลี้ยงกบในบ่อดินค่ะเพื่อนๆค่ะ เลี้ยงกบในบ่อดินเด้อค่ะ ทำให้โตไวเด้อค่ะเด้อ ทำให้โตไวแล้วก็สีสวยจ้า ยามมื้อแลงแล้วเอาอาหารให้เพิ่นกินแล้วค่ะ เดี๋ยวเพิ่นออกมาเด้อค่ะ อายุประมาณเดือนเด้อค่ะเพื่อนๆค่ะ เดือนหรือว่าเดือนกว่าๆนี่แหละ น่าจะเดือนนิดๆนี่แหละ เบิ่งลักษณะแล้วนะ 4 อาทิตย์ ประมาณเดือนหนึ่งหรือว่าจะเดือนกว่าๆ ยายน้อยก็จำบ่ได้ว่าลงวันที่เท่าใด มาเบิ่งเด้อค่ะเพื่อนๆค่ะ กบเดือนกว่าค่ะ ตัวใหญ่ๆค่ะ สีเหลืองๆค่ะ งามๆเลยค่ะ พาเพื่อนๆมาเบิ่งกบจ้ะเพื่อนๆจ้ะ ยามมื้อแลงให้อาหารเนาะ ยามมื้อแลงให้อาหารเพิ่นนะ พาเพื่อนๆมาเบิ่ง ยายน้อยเลี้ยงกบในบ่อดิน แล้วก็เอาข้าวมาปลูกใส่ เอาข้าวมาปลูกใส่ แล้วก็ผักบุ้งค่ะเพื่อนๆค่ะ ผักบุ้งมาปลูกใส่ จำลองให้มันคือธรรมชาติเนาะ จำลองให้มันคือธรรมชาติ ทีนี้กบมันก็สิใหญ่ไวค่ะ กบมันสิใหญ่ไว มันก็สิบ่เครียดเด้อเพื่อนๆเด้อ กบอายุ 1 เดือนเด้อเพื่อนๆจ้า กบอายุ 1 เดือน พาเพื่อนๆมาเบิ่งจ้ะ ตัวใหญ่บ่ กบอายุ 1 เดือนเด้อค่ะ พอแจ่วแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ พอแจ่วแล้ว มาแจ่วกัน สิแจ่วหรือสิปิ้งค่ะเพื่อนๆค่ะ มาเด้อ แจ่วหรือสิปิ้ง โอ้ย ตัวใหญ่ขนาดเลย นี่ค่ะ กองเอเล่เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ กบอายุ 1 เดือน เฮาเลี้ยงในบ่อดินหั่น มันสิใหญ่ไวเด้อค่ะเพื่อนๆค่ะ สิใหญ่ไวแล้วก็สีสวยพร้อมค่ะ นี่ค่ะ ตัวใหญ่ๆ เบิ่ง เบิ่งซอยยายน้อยได้นี่ เห็นบ่ นี่ ตัวใดมันกินอาหารเก่งมันก็ใหญ่ค่ะเพื่อนๆค่ะ ตัวใดมันกินอาหารบ่เก่งปานใดมันก็บ่ค่อยใหญ่ ยายน้อยจำลองแบบบ่อให้มันแบบว่า ให้มันคือธรรมชาติเนาะ นี่ค่ะ จำลองบ่อให้มันคือธรรมชาติ พาเพื่อนๆมาเบิ่งจ้า หลังบ้านก็สิเป็นสวนเด้อเพื่อนๆเด้อ ต้นไม้ก็บ่ทันได้ใหญ่ดอก ยายน้อยหาสิปลูกประมาณ น่าจะประมาณ 7 เดือน 8 เดือนนี่แหละค่ะ เฮ็ดบ้านแล้ว แล้วก็ปลูกต้นไม้ เฮ็ดกำแพง เอาดินเข้า ทีนี้ก็เลยมาลองเลี้ยงกบ กบก็บ่เคยเลี้ยงดอกค่ะเพื่อนๆค่ะ ครั้งแรกในชีวิต เลี้ยง เห็นป้าเพิ่นเลี้ยงเนาะ เห็นป้าเพิ่นเลี้ยงก็เลยว่า เออ อันญาติลูกสาวเพิ่นซื้อมาให้ ก็เลยสั่งให้เพิ่นซื้อมาให้ว่า มันบ่แพงจ้ะเพื่อนจ๋า มันตัดหางมาแล้วแค่กิโลละ 100 ทีนี้ยายน้อยก็เลยว่า เออ อยากลองเบิ่ง เคยเห็นในยูทูบเนาะว่าเพิ่นเลี้ยงในบ่อดินหั้นนะ ว่ามันใหญ่ไวว่าซั่น ใหญ่ไวแล้วก็สีสวยพร้อม ยายน้อยก็เลยมาทดลองเบิ่ง พอทดลองเบิ่งหั่น ยายน้อยรู้สึกว่าเหมือนมันได้ผลอีหลีนะคะเพื่อนๆค่ะ จ้ะ มันได้ผลจ้ะ กบประมาณ 1 เดือนเด้อค่ะเด้อ 1 เดือนหรือว่าเดือนกว่าๆนี่แหละ เดือนนิดๆนี่แหละ บ่ทันโดนดอก เพราะว่าเลี้ยงนะ ยายน้อยซื้อหัวอาหารก็น่าประมาณจักสี่ครั้งห้าครั้งนะคะ หัวอาหารก็ซื้อมา 2 โลก็อยู่ได้ประมาณน่าจะเป็นอาทิตย์แหละ เพราะว่ายายน้อยให้มันกินแบบว่ากินเรื่อยๆ ย้านมันบ่อิ่มเนาะ มันบ่อิ่ม ย้านมันบ่อิ่ม ยายน้อยก็ให้มันกินเรื่อยๆ ทีนี้ก็มันก็ว่าเปลืองบ่ ก็อาทิตย์หนึ่งก็ 2 โลค่ะ ประมาณอาทิตย์หนึ่งละ 2 โล มันก็ทีนี้มันก็รู้สึกคือว่ามันใหญ่ไว ยายน้อยทดลองเลี้ยงแค่โลเดียว โลละ 100 ตัวใหญ่ๆ เหลืองๆ อันนี้หั้นเป็นบ่อผ้าใบค่ะเพื่อนๆ ค่ะ เป็นบ่อผ้าใบ เป็นกบบ่อเดียวกัน ทีนี้ตัวใดมันน้อยเนาะ ตัวใดมันเล็ก ทีนี้ยายน้อยก็แยกมาไว้บ่อนี้ ทีนี้บ่อนี้หั้นยายน้อยมีความรู้สึกว่ามันใหญ่ซ้า มันใหญ่ซ้า แล้วก็โตมันสิเป็นสีดำเด้อค่ะเด้อ โตมันสิเป็นสีดำ แล้วมันก็รู้สึกคือว่ามันใหญ่ซ้า เพราะว่ามันเป็นกบบ่อเดียวกัน คอกเดียวกันค่ะ เอามามื้อเดียวกันเลย เพราะว่ายายน้อยสั่งซื้อมาโลหนึ่งเนาะ สั่งซื้อมาโลหนึ่ง ก็ทีนี้ก็จะได้กบมาโลหนึ่ง ก็ทีแรกก็เอามาลงบ่อดิน พอทีนี้มาลงบ่อดิน ทีนี้ตัวใดมันใหญ่ไวมันก็กินค่ะ มันกัดตัวน้อย ทีนี้ยายน้อยก็แยกออกมา ก็มาไว้บ่อนี้ ตัวน้อยก็มาไว้ แยกมาไว้บ่อนี้ค่ะ บ่อผ้าใบค่ะ คล้ายๆ คือว่ามันใหญ่ซ้า แต่อยู่ในบ่อดินรู้สึกคือว่ามันใหญ่ไวๆ มันใหญ่ไวแล้วทีนี้โตมันก็สิเป็นสีเหลืองพร้อมค่ะ เพื่อนๆ ค่ะ แต่อยู่ในบ่อผ้าใบนี่หั้นโตมันสิเป็นสีดำ ก็เอามาลองเลี้ยงเบิ่งค่ะ เพราะว่ายายน้อยก็บ่เคยเลี้ยงเนาะ ครั้งแรกในชีวิต เห็นป้าเพิ่นเลี้ยงก็เลยอยากเลี้ยง ก็เลยว่า เออ ลองเบิ่งดูว่าซั่น เนี่ย โตมันจะเป็นสีดำเด้อเพื่อนๆ เด้อ แต่อยู่ในบ่อดินนี่ โอ้ย งามคัก โตงามคัก โตใหญ่ เวลานี้เวลาเพิ่นกิน เวลานี้เวลาเพิ่นกินอาหาร แค่นี้เด้อค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ยายน้อยพามาเที่ยวบ้าน เพื่อว่าเพื่อนๆ คนใดสนใจอยากลอง อยากทดลองก็ลองเบิ่งได้เด้อค่ะเพื่อนๆ เด้อ เสียงตามสายมาแล้วจ้าเพื่อนๆ จ๋า เสียงตามสายมาแล้ว ทีนี้ก็สิเสียงดังแด่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ยายน้อยเด้อค่ะเด้อ เป็นกำลังใจให้ยายน้อยเด้อจ้า ขอบคุณมากนะคะเพื่อนๆ ค่ะ ยายน้อยพามาเที่ยวบ้านตอนเย็นค่ะ หวัดดีนะคะ